สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Childimpact Podcast สำหรับ Podcast ในครั้งนี้ พบกับเราสองคน ดิฉัน น้ำฝนค่ะ
และดิฉัน ลิ้นจี่ค่ะ พบกันในครั้งนี้พวกเรามีหนังสือน่าสนใจเล่มใดมาสรุปให้คุณผู้ฟังกันเหรอคะน้ำฝน
เราจะพาคุณผู้ฟังมาทำความรู้จักกับความรอบรู้ด้านสุขภาพ จากหนังสือที่มีชื่อว่า กระบวนการเรียนรู้ที่สร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ จัดทำโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. ซึ่งได้รวบรวมองค์ความรู้ด้านสุขภาพมาวิเคราะห์ จัดระบบเป็นกระบวนการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ไว้อย่างเข้าใจและใช้ได้ทันทีค่ะ
แล้วหนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคุณผู้ฟังในกลุ่มไหนบ้างเหรอคะน้ำฝน
ครอบคลุมทุกกลุ่มเลยค่ะลิ้นจี่ เพราะการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพให้ตนเองก็เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราทุกคนค่ะ ลิ้นจี่ทราบไหมคะว่าความรอบรู้ด้านสุขภาพคืออะไร
คือการรู้วิธีออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ความรู้รอบด้านสุขภาพไม่ใช่เพียงแค่รู้วิธีการออกกำลังกาย ทางองค์กรอนามัยโลก WHO ได้ให้ความหมายของความรอบรู้ด้านสุขภาพเอาไว้ว่า เป็นทักษะทางปัญญาและทักษะทางสังคมของบุคคล ก่อให้เกิดแรงจูงใจและสมรรถนะที่จะเข้าถึง เข้าใจ และใช้ข้อมูลข่าวสารและบริการสุขภาพ เพื่อส่งเสริมและบำรุงรักษาสุขภาพของตนเอง ให้คงดีอยู่เสมอโดยมีเป้าหมายคือ เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดี และเกิดความรอบรู้ทางด้านสุขภาพ ซึ่งมีการกำหนดมาตรฐานสิ่งที่ประชาชนควรที่จะรู้ เริ่มตั้งแต่เด็กในโรงเรียนเป็นต้นไป ถูกจำแนกออกเป็น 3 ระดับดังนี้ ระดับที่ 1 ความรอบรู้ด้านระดับพื้นฐาน ได้แก่ สมรรถนะการอ่านและเขียน เพื่อให้สามารถเข้าใจถึงเนื้อหาสาระด้านสุขภาพ เช่น การอ่านใบยินยอม ฉลากยา ฉลากขนม การเขียนข้อมูล หรือการดูแลสุขภาพ ระดับที่ 2 ความรอบรู้ด้านสุขภาพขั้นการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ได้แก่ สมรรถนะการใช้ความรู้และการสื่อสาร เพื่อให้สามารถมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพ เป็นการรู้เท่าทันทางปัญญา และทักษะทางสังคม ที่จะมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพตนเอง เช่น การรู้จักซักถามผู้รู้ การถ่ายทอดทางอารมณ์ และความรู้ที่ตนเองมีให้แก่ผู้อื่น ระดับที่ 3 ความรอบรู้ด้านสุขภาพขั้นวิจารณญาณ ได้แก่ สมรรถนะการประเมินข้อมูลด้านสุขภาพที่มีอยู่ เพื่อให้สามารถตัดสินใจ และเลือกปฏิบัติในการสร้างเสริมและรักษาสุขภาพของตนเอง ให้คงดีอย่างต่อเนื่องค่ะ
โอ้โห สามารถเกิดความรอบรู้ด้านสุขภาพได้ตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะเนี่ย แล้วอย่างนี้จะรู้ได้ยังไงเหรอคะว่าแต่ละคนมีความรอบรู้มากแค่ไหน
สามารถรู้ได้จากการประเมินความรอบรู้ด้านสุขภาพ คือ แบบประเมินระดับบุคคล และแบบประเมินระดับประเทศ โดยหนังสือเล่มนี้ได้อธิบายการประเมินเอาไว้อย่างละเอียดมากๆเลยค่ะ ซึ่งทางองค์กรอนามัยโลกยังเสนอสาระสำคัญอีกว่า ความรอบรู้ด้านสุขภาพ คือหัวใจของปัจจัยกำหนดสุขภาพ และความรอบรู้ด้านสุขภาพ ซึ่งจะเป็นตัวทำนายสถานะสุขภาพที่ดีกว่ารายได้ การมีงานทำ ระบบการศึกษา หรือเชื้อชาติ เช่น กลุ่มที่มีความรอบรู้ด้านสุขภาพต่ำ จะมีโอกาสเกิดโรคหรืออุบัติเหตุจากการทำงานสูงกว่า และสามารถดูแลสุขภาพตนเองได้ดี น้อยกว่ากลุ่มที่มีความรอบรู้ด้านสุขภาพสูง ส่งผลให้กลุ่มที่มีความรอบรู้ด้านสุขภาพต่ำ จะมีต้นทุนในการรักษาสุขภาพของตนนั้นที่สูงกว่า จะเห็นได้ว่าการสร้างเสริมความรู้รอบด้านสุขภาพ เป็นกระบวนการสะสมที่จะต้องพัฒนาไปตลอดทุกช่วงวัยของชีวิต เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ มาถึงตอนนี้แล้ว คุณผู้ฟังก็ได้ทำความรู้จักกับความรอบรู้ด้านสุขภาพกันไปแล้ว แต่ น้ำฝนอยากรู้แล้วสิ ว่าการที่เราจะทำให้เกิดความรอบรู้ด้านสุขภาพได้เนี่ย จะต้องผ่านกระบวนการหรือขั้นตอนอะไรบ้างเหรอคะ
งั้นลิ้นจี่จะพาคุณผู้ฟังมาทำความรู้จักกับแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ขวัญเมืองแก้วดำเกิง ได้ทำการเรียบเรียงหลักการสำคัญในการสร้างเสริมสุขภาพไว้ด้วยกัน 4 หัวข้อ โดยย่อมาดังนี้นะคะ 1. หลักการพื้นฐานเกี่ยวกับข้อมูล ข้อมูลสุขภาพของกลุ่มเป้าหมาย เป็นตัวกำหนดสุขภาพที่สำคัญค่ะ 2. หลักการพื้นฐานเกี่ยวกับจุดเน้น คือความรู้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความรู้รอบด้านค่ะ เราจึงเน้นการพัฒนาที่ความสามารถและทักษะ ซึ่งประกอบด้วยเข้าถึง เข้าใจ ไต่ถาม ตัดสินใจ และนำไปใช้ได้จริงค่ะ 3. หลักการพื้นฐานเกี่ยวกับกระบวนการ สื่อและระบบข้อมูลเพื่อสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ ต้องมีการออกแบบที่ดี รวมทั้งการออกแบบเชิงกระบวนการที่เน้นกลวิธีการฝึกฝนทักษะ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเป้าหมายค่ะ 4. หลักการพื้นฐานเกี่ยวกับการประเมิน มีการจัดจำแนกกลุ่มเป้าหมาย กำหนดจุดประสงค์เชิงพฤติกรรม เน้นความสามารถและทักษะของบุคคล มีการประเมินเพื่อเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมาย มากกว่าการประเมินเพื่อวัดความรู้ค่ะ หลักการสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ ก็ถูกแบ่งออกเป็น 2 ระดับหลักๆด้วยกันค่ะ นั่นคือระดับบุคคลและระดับองค์กรและชุมชนค่ะ ในตอนนี้ลิ้นจี่จะขอเน้นไปที่ระดับบุคคลก่อนนะคะ ท่านผู้ฟังที่สนใจสามารถเข้าไปอ่านระดับองค์กรและชุมชน เพิ่มเติมได้ที่ childimpact.co ค่ะ การสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพระดับบุคคล เป็นการเริ่มสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพตามช่วงวัย ซึ่งเป็นกระบวนการที่ส่งเสริมให้บุคคลมีความรอบรู้ด้านสุขภาพอย่างรอบด้าน ทำให้สามารถดำเนินชีวิตขั้นพื้นฐานได้อย่างเหมาะสม เช่น วัยเรียน รู้จักดูแลรักษาความสะอาด ทานอาหารที่มีประโยชน์ การเลือกตัดสินใจโดยที่คำนึงถึงความปลอดภัยของตนเอง เมื่อเริ่มต้นมีพื้นฐานที่สำคัญ ก็จะสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตค่ะ
แล้วกระบวนการเรียนรู้ที่สร้างเสริมสุขภาพระดับบุคคลเนี่ยมีแนวทางอย่างไรบ้างเหรอคะเผื่อจะได้นำไปปรับใช้กับเด็กวัยเรียนค่ะ
แนวทางจะถูกเน้นไปที่การรับรู้ข้อมูลก่อนเลยค่ะ เมื่อนักเรียนมีองค์ความรู้ควบคู่ไปกับการมีทักษะปฏิบัติ ก็จะทำให้ช่วยส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพค่ะ ดังนั้นแนวทางที่หนังสือได้นำเสนอ ก็คือการส่งเสริมการอ่านให้กับนักเรียน ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ นักเรียนจะต้องอ่านอย่างมีวิจารณญาณ เพื่อกรองข้อมูลจากสื่อที่ไม่เป็นประโยชน์ หรือข้อมูลที่เป็นเท็จ รวมไปถึงในมุมมองของผู้สร้างสื่อ ก็จะต้องมีการพัฒนาสื่อให้มีคุณภาพค่ะ เพราะข้อมูลที่ประชาชนได้รับจะต้องมีความถูกต้อง ชัดเจน และเข้าใจง่ายค่ะ นอกจากนี้หนังสือได้ยกตัวอย่างถึงกลวิธีการสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพระดับบุคคล เช่น เทคนิคการใช้ภาพสื่อสาร เทคนิคการสอนกลับ มุ่งเน้นให้กลุ่มที่ขาดความตั้งใจในการรับฟังข้อมูลความรู้ และแนวทางปฏิบัติตัวที่ให้ไว้ เทคนิคการใช้คำถามสร้างการเรียนรู้ เพื่อสำรวจพื้นความรู้ประสบการณ์เดิมของกลุ่มเป้าหมาย และกระตุ้นความสนใจในการสร้างการมีส่วนร่วมในกิจกรรมอีกด้วยค่ะ
โอ้โห เทคนิคแต่ละอย่างน่าสนใจมากๆเลยค่ะ น้ำฝนจะไปอ่านเทคนิคเพิ่มเติมในหนังสือฉบับเต็มนะคะ ลิ้นจี่คะ น้ำฝนจำได้ว่าช่วงต้นของบท ลิ้นจี่พูดถึงแนวคิดและทฤษฎีที่ใช้ในการพัฒนาความรอบรู้ด้านสุขภาพ คุณผู้ฟังหลายท่านคงจะรอที่จะทำความรู้จักในส่วนนี้ต่อแล้วล่ะค่ะ
ได้เลยค่ะน้ำฝน ลิ้นจี่จะขอสรุปแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องเลยนะคะ จากหนังสือได้กล่าวถึง 4 ข้อด้วยกันค่ะ ได้แก่ โมเดลข้อมูลข่าวสาร การจูงใจ และทักษะทางพฤติกรรม พฤติกรรมสารสนเทศ ทฤษฎีลำดับขั้นการเปลี่ยนแปลง และโมเดลนิเวศวิทยา ในที่นี้ ลิ้นจี่จะขอยกตัวอย่างหนึ่งทฤษฎีที่ลิ้นจี่สนใจมาอธิบายให้ฟังนะคะ ก็คือทฤษฎีลำดับขั้นการเปลี่ยนแปลงค่ะ มี 3 ส่วนหลักคือ ขั้นตอนการเปลี่ยนแปลง กระบวนการเปลี่ยนแปลง และสมดุลของการตัดสินใจค่ะ 1. ขั้นตอนการเปลี่ยนแปลง แบ่งออกเป็น 6 ขั้นก่อนเข้าสู่การทำเพื่อเปลี่ยนแปลง ได้แก่ ขั้นเมินเฉย ขั้นลังเลใจ ขั้นเตรียมการ ขั้นลงมือทำ ขั้นทำต่อเนื่อง และขั้นคงไว้ซึ่งพฤติกรรมค่ะ 2. กระบวนการเปลี่ยนแปลง ในหนังสือเล่มนี้มี 10 วิธีเลยค่ะ เช่น การปลูกจิตสำนึก การให้เรียนรู้สิ่งตรงข้าม การเป็นที่ปรึกษา ถ้าน้ำฝนอยากรู้รายละเอียดว่าแต่ละวิธีเนี่ยเป็นยังไง อย่าลืมเข้าไปอ่านฉบับเต็มนะคะ และ 3. สมดุลของการตัดสินใจค่ะ การที่คนเราจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ นั่นก็คือมีเหตุผลที่ควรเปลี่ยนแปลง มันมีน้ำหนักมากกว่าค่ะ
อีกบทที่สำคัญของหนังสือเล่มนี้ก็คือ ผลการศึกษาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลบุคคล ซึ่งมีหลายหัวเรื่องกันเลยค่ะ เช่น แนวทางเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพในกลุ่มเป้าหมาย การจัดกระบวนการสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ ระดับบุคคล และระดับองค์กรชุมชน มีส่วนหนึ่งที่น่าสนใจ คุณครูสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ โดยในหนังสือได้กล่าวเอาไว้ว่า ครูจะต้องวิเคราะห์กลุ่มผู้เรียนของตนเองได้เพื่อสำรวจว่าผู้เรียนมีองค์ความรู้เพียงใด มีทักษะแบบใด มีลักษณะนิสัยอย่างไร จึงจะสามารถออกแบบกระบวนการการเรียนรู้เพื่อต่อยอดองค์ความรู้เดิม ไปสู่องค์ความรู้ใหม่ เนื่องจากเด็กทุกคนมีต้นทุนที่ไม่เท่ากัน ซึ่งสิ่งที่จะทำให้คนเปลี่ยนพฤติกรรมไปพร้อมกันได้นั่นก็คือ ความรู้ ทักษะที่ปฏิบัติได้ และทัศนคติ หรือที่ครูทุกคนต้องทำนั่นก็คือ KPA ในแผนการจัดการเรียนการสอนนั่นเองค่ะ ซึ่งครูจะเป็นผู้ศึกษาและทำความเข้าใจนักเรียน จะทำให้ภายในห้องเรียนมีการจัดการเรียนการสอนที่ตอบโจทย์นักเรียนทุกคน ทั้งนี้ทางครอบครัว พ่อแม่ หรือเพื่อน ก็จะต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันด้วย ต่อให้ครูพัฒนาเด็กไว้อย่างดีอย่างไร แต่พฤติกรรมปลายทางหรือสิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยให้เด็กเปลี่ยนพฤติกรรม ก็จะทำให้การพัฒนาของเด็กไม่ต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
น้ำฝนพอจะมีตัวอย่างให้คุณผู้ฟังเนี่ยเห็นภาพมากขึ้นไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ นั่นก็คือ นักเรียนมีความเสี่ยงที่จะสูบบุหรี่ เนื่องจากเป็นวัยรุ่นที่อยากจะรู้อยากจะลอง หรืออยากทำตามเพื่อน ในขณะเดียวกันนั้น ครูและทางโรงเรียนจัดกิจกรรมต้านบุหรี่ ได้บอกคุณและโทษของบุหรี่ แต่เมื่อนักเรียนกลับไปที่บ้าน ไปพบว่าผู้ปกครองกำลังสูบบุหรี่อยู่ อาจจะทำให้นักเรียนเข้าใจว่าผู้ปกครองก็ทำได้ นักเรียนก็จะสามารถทำได้ค่ะ
อย่างนี้นี่เองค่ะ ลิ้นจี่พอเห็นภาพเลยค่ะน้ำฝน แต่ว่ายังมีเนื้อหาที่น่าสนใจที่พวกเรายังไม่ได้พูดถึง คุณผู้ฟังที่สนใจ อย่าลืมกดเข้าไปอ่านในหนังสือฉบับเต็มกันได้ที่ childimpact.co นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้ ขอขอบคุณหนังสือกระบวนการเรียนรู้ที่สร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ และคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับพวกเรา ลิ้นจี่
และน้ำฝน Childimpact Podcast สำหรับวันนี้
Childimpact Podcast สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ